แล้วหนู
อ่าได้หายกว่านี้หายกว่านี้หาย
เออ ให้
ให้คน
กว่านี้
คนนี้ให้คนนี้
นี
ดีกวานเฮาดีกวานเฮาดีกวานเฮา
้ ดีกว่าเฮา
อ้าวขวัญเจ้ามาโฮมเด้
ดีกว่าเฮาเจ้า
อมื้อนี้มื้อยามมื้อ้งามยามดี
เออมาเด อ
ขอบคุณเจ้
ได้มื้อนี้นะ
จ้ะ
า สาธุ
ไม่ได้เผลอได้แต่จิตได้แต่เจอนี่ล่ะได้แต่หัวเจอแล้วหัวเจอหัวใจนี่ล่ะเฮ้อเป็นกำลังเจอเฮ้อเจ้าเฮ้อเจ้าอยู่ดีมี
เด้อมาเด้ อ
พระเจ้าโอ้
แฮงความเจ็บมีเฮอ
กำลัง
ร้อย
ใดความ
เจอ
ล้านพันล้านจ้
ใคร
ว้ายไม่ต้องประดา
า เอาใส่เป็น
ความ
เวลาต่อไปก็จะเป็นป้าแถวบ้าน
ขวัญ
ป้าแถวบ้านอาวุโสที่สุด
อ่าความเจ็บมีเฮอใดความไข้มีเฮอมีเฮออายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเฮอจะไป
เป็นร้อยล้านพันล้านเด้ อ
เย่ที่อยู่อยู่อยู่น้อยกว่าป้าแถวบ้านอีก
อัน น้ำก็เฮอได้พูดซอยเลิกไปทางเหนือก็เฮอได้พูดเฮเห็น
อ่า
เฮอเจ้าอายุมั่นขวัญยืนร้อยเอ็ดพันพรรษาพุ่นละมันยืนมันยืนเด้
อืม
สาธุ
สา
อ
สาธุอ่ะพี่แอนถือหน่อยแล้วค่อยไปมัด
ธุ
สาธุ
ไปขึ้นเงินอะไรมือกำไปขึ้นคำอะไรมือกอบ
แบบ
เหรอ
เออ
ห้องเฮากระเป๋าเงินล้านเงินแสนเด้
แอน
มาหนูมั่งย่า
อ
สาธุ
ย่ามีเอามาได้เมียอันเดียวเหร
เอ้าเชือกเรา
อันเดียวบ่อันที่เจ้าพูดบ่
อย่า เออ
เอาก็ผูกเลยนะ
เอามาอันเดียวเหรอ
เออ อันเดียว
บ้า
อืม
เดี๋ยวค่อยไปเอามาให้อีก
เดี๋ยวจะมาอีก
อืม
แต่เอาแล้วไม่ต้องมาหรอกไม่เคย
ดีนะไม่มีใบสี
เอาประดา
อืม
มาได้บ้าน
พี่ยูโรดีนะไม่มีใบสีสู่ฝัน
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้อง มากินข้าว ไม่ยังแอนบ่เคยถ่ายบ่
อ่ะโอ้ถ่ายทุกช่อง
บ้าน
ว้าย
วันนี้บ้านน้อยคอยรักมีโอกาสได้ต้อนรั้บเพื่อนๆ
โอ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเต้นข้างบนเลย
มาทานข้าวหน้าบ้าน
เต้นไม่เอาค่ะ วันนี้คือเป็นวัน
แล้วก็มามีการผูกขวัญ
เอาวันนี้ยี่สิบหกแล้วนะ
แขนสู่
เฮ้ยผูกแขน
กลับแล้วอ่ะเบื่อเลย
ขวัญ นะคะให้เดิน
เอิ้นขวัญ
เออ
ทาง
แต่ต้องไป
ปลอดภัย
ให้เดินทางปลอดภัย
เพื่อเพื่อเงินน่ะเออ
เออเพื่อเงิน
อืม
เพื่อเงิน
เพื่อเงินน่ะ
อ่ะเสือจับให้หน่อย
บ้านจะอันนั้นบอก
ค่อยไม่ได้เอาขามาแป๊บนึง
เออก็ผูกทุกคนแหละไป
แป๊บนึง นะ
อะอันนี้เป็นอันเป็นผ้าที่เห็นลุงออกมาผ้าเพิ่น
โอ
อืม
้
สวดเรียบร้อยแล้ว
ไปไป
เอาเหรอ
อ่าโสดแล้ว
แม้นผ้าเพิ่นสวดเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกันเลย
ตรงกันเลยอ่ะพี่แอน
น่าน
มาพี่เสือมานั่งสิ
อ่ะ
มาเห็นเราไหมเห็น
อย่าเคยเกี่ยวกับ
เรา
เราไหม
กล้อง
แต่งงานกันเลยวันเนี้ย
โอ้ดูกล้องพี่สิเห็นปะ
เขาให้พรว่ายังไงมั่งอะยะ
ประกาศ
ประกาศนะ
ประกาศ
ให้พรว่าไงมั่ง
เดี๋ยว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 คอยบอกเออ
อ่ะ
โอ้ย
เออย่าไปนั่งพูดทางนู้นไป
ให้พรทำตามเจ้านี่แหละ
ไปนั่งพูดทางนู้น
นั่งนี้
เออ
อ่ะ
อืม
อ่ะหายก้อนนี้
ให้กว่านี้
หายก้อนนี้หายก้อนนี้ไอ้
ไอ้กวาดนี้ไอ้กวาดนี้
ให้กว่านี้
ดีกวนเฮาดีกวนเฮา
ดีกว่าเฮาดีกว่าเฮา
ดีกว่าเฮาดีกว่าเฮา
หาขวัญเจ้ามาโฮม
ขวัญเจ้ามาโฮ
ขวัญเจ้ามาโฮม
หาพระเจ้า
เจ้ามาโฮม
อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน
ขอให้พี่ยูโร
อ่ะเว้าเลยบัดนี้อวยพรให้เล่าเลย
อ่าอายุมั่นขวัญยื
ขวัญ
สาธ
นอยู่กับ
ุ
อ่าลุงช่างก็อยู่กับพวกเราไปน
ไปนานๆเด้
อ่าอยู่กับ
สา
านๆนะ
ลุงช่างป้าสวนผัก
ออย่าเจ็บไข้ได้
เออ
อยู่กับ
ป่วย
ใช่
พวกเราไปนานๆ
สุขภาพแข็งแรง
เออใช่
หาเงินได้เยอะ
มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุ
หาเงินได้มือกำหา
เอ
มั่นขวัญ
ข้ามได้มือกอบหอบ
อ
ๆค่ะเดินทาง
กินหอบท่าน
สาธ
ปลอดภัยเด้อพี่เด้อ
หาเงินให้ได้มือกำ
เออ
ไปถึง
หาค่ำให้ได้มือ
นายก็มา
ไป
กอบ
ซิเลอร์ก็เฮอเดินทางปลอดภัย
ถึงประเทศนอกค่อยแกะนะ
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบฝ่ามือมาก็ได้เงิน
เหรอ ไปอย่างนี้เหรอ
เอาไว้อย่างนี้แหละ
ล้านเด้อหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
เขาจะไม่มองหนูเหรอ
มองว่าไปแต่งงานมา
ขอให้
ก็เจ้าบ่าวไม่มานั่งเลยอ่ะ
เดินทางปลอดภัยขอให้เจริญรุ่งเรือง
เจ้าบ่าวหายอ่ะ
เจ้าบ่าวยังไม่ตื่นไง
เนี่ยเจ้าบ่าวมาสิเนี่ย พูดได้แหละ
เดี๋ยวนี้เจ้า
อืม
พ่อเจ้ายังไม่ตื่นเลยพ่อเจ้าเดี๋ยวมา
บ่าวเปลี่ยนตัวแล้วเป็นเสือแล้ว
เออไป
เจ้าบ่าว
เอาเสือ
ใส่ละพ่อ
เออ
ไปเสือ
มืดอ่ะ
ไป
เจ้าบ่าวตัว
ไป
พ่อมืดเจ้ายัง
จริงตื่นสายเลย
เออไป
ไม่ตื่นเลย
เปลี่ยน
หมดไป หมดไป หมดเลยเออไป
เลือดไหล
อ่าพ่อมืดเจ้า
เออ
อืม
ยังไม่เบิ่งกันนี้
กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ
อ่าพอมืดตื่นหรือยังพอมืดเอ้ย
ฮะ เอากินมากินแล้วมันเสร็จมากิน
กิน
เออ
หลายๆพูดได้จ้อยนะ
กินกินนะผูกผูก
บู
ต้องให้
ย
อ่าถึงคิว
คุณพี่ก่อนคนน้องตามหลัง
ถึงคิวปุ๊กับเสือแล้วตอนนี้
ผูกแขนไม่ให้พี่ไม่ให้คุณยูโรไปไหนให้ไปทำงานแล้วก็มาที่นี่
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนใจไหนปลอดภัยไร้กังวล
อย่าเจ็บ
สาธุ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
สาธุ
ขอให้เฮงเฮงตลอดปีตลอดไ
ขอให้เฮงตลอดปีขอให้
สาธ
ป
ตลอดไป
ุ
ปาก
เงิน
ขอให้
น้อยๆพี่
ของเจ้า
คำ
ยูโร
ขอ
พูดใครวะเนี่ย
พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
มือน้อยๆของเจ้า
ขอ
จับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
กล้องปะกล้อง
สี่ทิศสาม
เออ
ขอให้
ทาง
มีรายได้เข้าร้านวันละแสนยูโร
โอ
โอ้้เฮงปังปัง
ตายพอดี
พูดหมดแล้วหนูจะพูดอะไรทีนี้
มัดอย่างเดียว
อ่า
เอา
ขอให้
ถูกอย่างเดียว
ได้โชคลาภ
อ่า ขอให้พี่ยูโรสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
อืม
โอเค
ร่ำรวยเงินทอง
thank you
เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆกิจการรุ่งเรือง
เอาเงินไหลกองทองไหลมา
ไหลมาปัญหาอะไรน
thank
ี้
ปัญหาอะไรนี้
you
หาสามี
ขอบคุณ
ให้
ฝรั่ง
ค่ะ
ได้เป็นเศรษฐีร้อยละ
เผื่อยาฮันนี่ด้วย
เอ
โอ้ย ข้องจองของ
ย
พูดดิพูดดิ
จองของจอง
อ่า
หาสามีฝรั่งเผื่อยาฮันนี่ด้วย
ปะเดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายรูปเข้าเฟรมด้วยกัน
อยากได้พ่อฝรั่งเหรอ
มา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 
อยากได้พ่อฝรั่งเหรอ
มาถ่ายรูปเข้าเฟรม
มาขายรูปเข้าเฟรม
ให้ให้ได้หาเงินอันพลบหาพลบา
เออ มาเข้าเฟรมเข้าเฟรม
อะไร
ให้ได้พ่อฝรั่งน้องปูอยากได้พ่อฝรั่ง
อยากได้พ่อฝรั่ง กูอยากได้พ่อฝรั่ง
เดี๋ยวเสือตั้งกล้องก่อนปัจจุบันก็เซลฟี่เอา
ป้าดาก็อยาก
มาเข้าเฟรมด้วยกัน
มันเปลี่ยนกล้องหน้าได้
ป้าดาก็อยาก
แล้ว
ใช่ไหม
ได้แฟนฝรั่งอยู่ได้คุณยูโรเอ้ยป้าดาว่านะ
อ๋อเหรอ
เออ
เอออีเออ
ป้าดาจะพูดกับเขารู้
ดู
โอ้ใส่แว่นแล้วดูเป็นแบบ
เรื่องไหม
โอ้โหเราฝรั่งตลอดเลย
มาดามมากเลยเนาะ
อยากได้แต่ฝรั่งอีกแล้ว
เอามามามา
ฝรั่งเขาจะนอนด้วยก็บอกเซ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 
เซ็เซ็เซ็
มาก็ว่าไง
อ่าขากล้องมาจะได้รอรวมเฟรม
เข้าใจป่ะเซแค่อีดำอีแดงแถวนี้
เสือมึงเสือมึงเขาเยอะเขาเออเขาเยอะเขา
เซเซเซ
เอาเอา
เออ
จ้า
มาเอาฝรั่งมาฝากเลยเด้อ
เสะเสะเอ้ย
มักซิดามักซิดานั่นน่ะ
เอา
อ่า
เซเซเซ
มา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 
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราป้าที่บ้านไปเอาขาก่อน
อ่า
มา
ขาอะไรนะ
ขาขา
ขาตั้งกล้อง
อ๋อได้ยินว่าขา
เอ็นเอาตะกร้าขึ้นไปข้างบนจะได้ไปนั่ง
อ่ะเออมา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 
ข้างๆตรงนู้น
อืม
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคไปไปรวมตัว
ไป
มามา
ครบทุกคนเลย โอเค โอเค
ทุกคนเลยมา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 
ตอนนี้ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่พี่สาวคนสวยของพวกเราก็จะขึ้นเครื่อง
อืม อ่า
อืมจะได้ขึ้น
แล้วนะวันที่ยี่สิบแปดเนาะนะ
จะได้ขึ้นยังเนี่ย วันนั้นก็ไม่ได้ขึ้น
จ้ะ
ยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดอู้อีกสองวัน
ก็ อ่า
เที่ยวเบิ่งดู
โอ
วันนั้นก็ไม่ได้
กล้อง้ ค่อยเห็นหมดทุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้น
คนบ่
เราจะมาขอบคุณพี่ยูโรเนาะอ่ะหนึ่งสองสาม
เออดูกล้องค่อยเห็นหมดทุกคนบ่เห็นเสือ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
ะเดี๋ยวให้ยาชิกล่าวอืม
ค่ะก็ขอให้คุณ ยูโรเดินทางกลับต่างประเทศก็ขอให้
มานี่ฮาร์ดมานี่ฮาร์ด
อ่าทำอะไรก็ได้ที่เราน่ารัก
เดินทางปลอดภัยค่ะ อ่ะ รักรักเหมือนเดิม
ขอบคุณค่
อ่าปลาใจบ้าน
รัก
ะ
ปลาใจบ้าน
กันเหมือนเดิม
เอาตามใบตามใบอ่า
รักกันเหมือน
ฮะ
พูดอะไร
เดิม
อ่ะ
พูดอะไรหน่อย
นะ
ขอให้พี่ยูโร เป็นขวัญใจ
อวม
อ่ะฮะ
อวยพรแล้วก็ยังอวยอีกเหรอเนี่ย
ขอให้พี่พี่ยูโร
อวยแล้วอวยอีก
ไว้อีก
เป็นขวัญใจอ่าสวที่นี่ด้วยนะคะ
จ้า
ขอให้รักกันไว้
เหมือนข้าว
เหมือนข้าว
เหมือน
เหนียว
เหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งนะค
ติดหนึบ
เอ
ะ จะไม่แยกจาก
เออ
อ
แน่นอนค่ะไม่ไปไหนค่ะ
กันนะคะ
อ่า ก็ขอให้เดินทาง
จ้า
รักทุกคน
ปลอดภัย ขอให้สุขภาพ
ไม่ได้มาที่นี่ก็นอนไม่หลับค่ะ
อ่า
เวลาหิว
ขนาดมันยัง
เวลาหิวก็
เดี๋ยว
น้อยใจ
นึกถึง
ยังอวยพรกัน
ยังกลับมา
พี่เออ
ไม่หมด
อีกเหรอ
อ่ายังไม่ผมไม่หมด
ยังอวยพรกันไม่หมดจ้ะ
อ๋อเหรอ
อ่าอวยอวยอวย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคะร่ำรวยเงินทองจ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าอ่าเสือ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอให้มีธุรกิจที่เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นคู่นะ เป็นคู่
ให้เพิ่มเป็นให้เพิ่มเป็นสิบสาขา
อ่าน้องหลาน้องหลาน้องหลา
ก็ขอให้พี่ยูโรเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละร่ำรวยเงินทอง
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ตอนนี้เป็นกรดไหลย้อนอยู่จะให้หายอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอให้คนละย้อนหาย
เออแปะแล้วยังแปะแล้วยังทางโน้น
ยังไม่แปลค่ะ
ขอให้คนไรย้อนหายไปไป
แปดแล้วบ่ตากล้อง
แปะแล้วยังดูสิ
ไม่น่าจะแปล
ยังยังยัง
อวยพรอีก
โอ้
ให้
อวยพรอะไรอีกอะ
ย
ให้เจ้าตุ้ยคือหมี ให้เจ้าพี่คือตูนให้เจ้าขาวจุนพูนคือมาฟักมาแป้งเด้อ
บ้านให้ตุ้ยคือหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้น พี่ยูโรอวยพรไม่ดาดีกว่า
เจ้าคือ
พูดไม่เป็น เราพูดไม่เป็น
ให้เจ้าพี่คือตูเรจะโอนคือหมู
เออ ขอให้เจ้า
พี่ยูโร
ไม่เข้าใจ
ขอให้พี่อวยพรให้พี่เป็นหมู
ไม่ไม่ใช่ ขอให้ไม่ดาเด็ดหมดตอนเที่ยงคืนถึงตีห้า
อ้วนเป็นหมู อ๋อ
ไม่
ยังไง
แม่แม่ตอนเขาอวยพรให้เด็กแล้วมันจะโตไวนะเด็กจะโต
อ๋
อ๋
ไวจะแข็งแรง
อ
อ
ให้เจ้าขาว
เออ
โอ้พอ
จุนพูนคือหมักฟักหมักแป้งไปทางไหนก็ให้มีแต่คนหักคน
เออเออ
อืม
แพงเออ
แพง
เออ
โอ้มากเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอื
อ่ะก็ขอให้นะ
ม
FC ช่วยดูคลิปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ฝาก
ฝาก
ช่องคุณคุณยูโร
ฝากกด
ค่ะ
ติดตามพี่ยูโร
ติดตาม
พี่ยูโรด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
สองหมื่น sub
อ่า
อ่าดันดัน
อ่าดัน
ดันดัน
ดันสอง
ดันให้ถึง
ดันดัน
หมื่น
สองหมื่น sub นะคะ
ดันนะคะ
ยังไม่
ท่าน
FC
ถึงแปดเลย
ไหนยัง
ทุกท่านนะคะ
จ้า
เพิ่งจะ
ครับ
ท่านไหนยังท่านไหนยังไม่
ถึงหมื่นเจ็ด
ค่ะ
ถึงท่านไหน
หมื่นเจ็ดเหรอ
ชื่อ
หมื่น
ยังไม่
ช่อง
หมื่นเจ็ด
ติดตามนะคะ ก็
พี่ยูโร
สองร้อย
ติดตาม
พี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะ
เหรอ
จ้
คะ
ขอบ
า
ค่ะ
คุณค่
อีก
อ่าดันดัน
ะ
สองพันแปด
ดันดันนะคะ
ขอบคุณ
จะครบสอง
ดันดัน
ให้ถึง
ล่วงหน้า
หมื่น
ดัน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 
นะคะ
สองหมื่น
นะคะ
ดันดันดัน
สองหมื่น sub นะคะจ้ะ
อีกสองพันแปดครบสองหมื่น
ใครที่ไม่ชอบก็เข้ามา
ค่ะ
กดได้
กดได้
ไม่ว่า
เข้ามากดได้ค่ะ
ไม่ชอบก็เข้ามากวนได้เหมือนหนูอะ
เออ เออ
อยากอยากจะไปเที่ยว
เออ
เออ
เยอรมันก็กดติดตามคุณยูโรนะค
เหรอฮะโอเค
ถูก
ะ
อืม
จะได้ดูไลฟ์สดเนาะเวลาดู
ไม่ค่อยทำคลิปหรอก ไม่ทำคลิปขี้เกียจทำ
ไลฟ์สดต่างประเทศนะฮะ ก็ต้องไปดูช่องพี่ยูโร
โอ้ได้แล้วแปดแล้วโอ้โอ้แปดแล้วแปดโอ้
ครับผม
ไปแล้ว
โอ้แปดยัง
อ่าไปหรือยัง
ยังไม่แปดหรอก
ขอบ
อ๋อยังยังโอ้งั้นก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะป้
ฝากชมคลิป
กอด
าย
สักห้านาทีด้วยนะคะ
อ้าว อันนี้ของใครนี่เอาไปเด้อบัตรนี้ใคร
กอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของใคร
ลุง
ไปเดี๋ยว
นี่
ช่างมาดู
เก็บเองย่า
ก่อนลา
เหรอ
ดูอยู่แล้วแกดูทุกคลิปแกเป็นแฟนคลับ
เธอจงจับมือฉัน
ขอบคุณค่ะ